เท้าแล้วก็สิหลงลืมจักหน่อยเด้อจ้า
นุชซี่
<laughs> ว้ายมืดดีดีบอด เฮากำลังสิมาเลือกชุดนำบอสนะคะ
เอาขึ้นมาเถอะพี่น้อง ฉันทำนุชซี่มาถามหาเลยจ้ะ
โอ้ยบ่แม่หนูโทรหาตุ้ยแล้วรอบนึงตุ้ยว่าเอื้อยเห็นคุยโทรศัพท์อยู่ ก็เลยขี่ขึ้นมาก่อน โอ้ อันนี้ชุดบอสนะคะบอสสิมาเลือกเองเลยว่าสิใส่ชุดใดนะคะ
เอาฉันลองคิดผิดอ่ะ ฮ่า
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งบอสเลือกชุดนะคะพี่น้อง
เปิดโฆษณาในเพจให้หน่อยจ้า ฮ่า
เท้าแล้วก็สิหลงลืมจักหน่อยเด้อจ้า
นุชซี่ เอางง
<laughs> อย่าหยอกบอส
คือเรื่องอันอันนั้นผิดงงบอกงงอีหลี อืมอืมอืม
บอสลงใส่ YouTube อะ
เออ
ชุดบอสแบบไรพี่น้องเราตั้งแต่รอบที่หนึ่งจนฮอดรอบที่สามสิบสามซ้ำอายุบอสเลย
พี่น้องดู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 สิมาเลือกอันอุ้ย ชุดนี้ทำไมกองอยู่ตรงนี้เนี่ยชุดนี้สามีซื้อให้นะเนี่ยเราต้องเก็บไว้บนบ้านสิ
จะออกงานแล้วคืองานแรกของ
อุ้ยตื่นเต้นอยู่เด้
สำงานแรกของปีเลยเหรอบอส
เออตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่
เป็นงานแรกของของฤดูกาลนี้ก็ว่าได้นะคะ ที่สารคามเด้อพี่น้องเด้อ
ก็จะเอาชุดแดงไปดีกว่าเนาะ
บอสสิมาเลือกเอง
เราจะเอาชุดแดงไปดีกว่านะเออนี่
อันนี้หนึ่งชุดนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อืม
โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยว นุชไทยเบิ่งอีกนะเดี๋ยวขอเลือกชุดช่วยบอสก่อนนะคะนี่นะพี่น้องก็ประมาณหกเจ็ดชุดนะคะบอสถือไปแบบก็ยังตื่นเต้นอันเปลี่ยนทุกสามสิบนาทีหรือเปล่าก็บ่รู้นะจ๊ะ
อืม
เยอะอยู่นะคะชุดนี้สีขาวนะคะ
อืม โอเคอันนี้ถุงน่อง
ลากไปเบิ่งกระเป๋าบอสจ้า
จ้ะ ถุงน่อง
แม่ปอก็แต่งหน้าให้บอสเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามื้อนี้แม่ปอเพิ่นยุ่งงานนะคะเพิ่นก็เลยบ่ได้มา เลือกชุดถาบอสนะคะนุชก็เลยกับบอสก็เลยมาเลือกกันนะคะ
เออ ก็ นี่ มันมาสิหอบไปผู้เดียวเบิร์ดมันก็ต้องไปนั่ง
เอานุชก็หอบหอบไปเอื้อยถือไปนิดนึงก็ได้นุชหอบหอบไปอยู่
นี่น้ำนี่น้ำเด้
โอเคโอ้สองรอบก็ได้จ้าเดี๋ยวยังลงมาเอาให้ดอก โอเคนะคะพี่น้อง
จริง
เดี๋ยวเราก็จะเอาชุดขึ้นไปไว้แขวนมันรถบัดพี่น้องไปแขวนไว้ทั้งรถ กันลืมนะคะ
แต่ว่าที่จริงอ่ะตัวนี้น่าจะมีอัน
แนวใส่เห็นบ่
อันนี้อันเดี๋ยวเด้อที่จริงว่าจะซื้อล่างมาเดี๋ยวมันลืมนี่
ไปเลยพี่น้อง บอสเราไปนำหาร่างมาใส่ค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอจะระเบียบชุดอันให้บอสกันแป๊บนึงนะคะป้านี่เดี๋ยวพี่น้องรถขนชุด หลังจากเลือกแล้วนะคะ อ่าบอสขึ้นไปแล้วนะคะหนูกะขนไปไว้แล้วรอบนึง ก็เลยว่ามันหลายมันหนักก็เลยเอาซาเล้งมาใส่พี่น้องรถขนสุดด้วยนี่ เรียวน่ารัก
ตะมูตะมิ
มีคนมาขนซอยนะคะพี่น้อง มีแฟนมาขนซอย ไม่ใช่เขาสี่รถด้วยหนู
ก็ชื่อเอาแมนแล้วก็นาง อันนี้ก็เอาไปหัน
รถขนสุดด้วยนี่
ไป
แบบเลือด
เนาะ
นี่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  น้ำมันก็สิเบิดแล้วล่ะ <laughs> โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปขึ้นข้างข้างบนกันเลยนะจ๊ะมาแล้วนะถึงแล้วนี่เดี๋ยวมองเอาไปก่อนนะนี่ อันนี้
อันนี้สุดลาตรี
ชุดร่าแล้วก็ตี
สุดลาก โอ้ยลีลีลีไลไล
หอยซะก่อนพี่น้องหอยซะก่อน นู่นหอยทางคุณเดี๋ยววัน เอามาถือเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปห้อย
งานฉันห้อยเอง
หน้าบางุนเบิดแล้วบางนี่พี่น้อง เรียบร้อยดีไหมคะ เต็มนะคะพี่น้องชุดบอส เจ็ดแปดชุดนะคะ ตื่นเต้นอยู่เด้บอสว่า จะออกงานจะตื่นเต้นอยู่ดนแล้ว
อุ้ยมันใส่อะไร
เธอเตี้ยหรือเปล่าหนู
มา เอาหายหลาที่หลัง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
นี่กันแล้ว
เออได้อยู่พอดีช็อกโกแลตนะคะเรียบร้อยนะคะ
มาเล่นวะ
โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวก็จะปิดฝาท้ายนะคะ เรียบร้อยแล้ว
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
ค่ะพี่น้องหลังจากเมื่อคืนนี้อ่านุ่นมาหาสุดจะบอดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเช้าก็จะออกเดินทางพี่น้อง แต่ว่านุสิ มาเอารองเท้าให้บอสนะครับเพราะว่าเมื่อคืนบอสอาจจะลืมเรื่องรองเท้าแล้วก็นุ่นจะไปลงมาเอาให้นะคะเมื่อคืนนะ แล้วก็ก็เลยว่าจะ มาเอาตอนนี้นะคะ ก่อนเดินทางนะคะ บอสใส่คู่ไหนแน่นอนเนาะ หนึ่งคู่ตรงนี้แหละ โอ้ยบอสใส่ถอยคู่น้องพี่นุ่นคู่ใดแน่วะ
เอาพัดลมบอกมา
ชิบ เอาไปให้บอสเดือดหลายๆคู่เลยพี่น้อง
เอาก็ยัง เพื่อนเอาของรถมันมา
รองเท้าดิ
เอาอันอันกระเป๋าลากผู้ใดสั่น
กระเป๋าหลังมันเมียของบอสจ้าแต่ว่า
อยู่ทางในเรื่อยๆ ไม่ใช่ครู
หาเกือบมัน แต่ว่าเกือบมันบอสบิ๊กคือบ่ เดี๋ยวน้ำหาเกือบกันพี่น้อง ตามหารองเท้าก่อนนะคะ
บูสั่นเอาว่าจะบูสั่น อันนี้ก็
พี่นุ่นมาหาซอยนะคะ
อันนี้ก็คุณพ่อ
เมียนจ้ะ
มันก็จะมีคู่นี่ที่เราใส่หมด
อ๋อ อ๋อเออแมนแมนแมนแม่นสั่น คนไปเบิดรถละ
บูสั่นเลยสั่นบูสั่นนานจะบ่ได้ใส่แล้วเนาะ
บูทสุดบูท
อืมบ่มีดอกชุดแต่ชุดล่ำสี อาจจะนี่แหละ
เกิดบอลมีคู่เดียวบ่พี่นุ่น
จะอยู่นอกกันเลย เดี๋ยว อยู่มันมักใส่นะ
คู่ใดฮะ อันนี้นะคะ
ผู้ปลายแหลมส่วนสูง สีดำ
นี่เป็นวะ
แมนสีดำ แมน
อุ้ยซื้อนี่ดิ
สีครีมนี่ไงอืม
เออหาสีครีมบ่เห็น ก็ได้มาแล้วนะคะก็เกือบเบิ่นเกือบว่าบอสบิ๊กนี่มีคู่เดียวบ่พี่นุ่น
แม่เพิ่นสิมีคู่นี่ก็เพิ่นคู่เพิ่นมักใส่อยู่ตลอด ของเพิ่นน่ะนะเพิ่นสิใส่ติดโจเพิ่นนะ
โอ้ โอเคสนะเพราะว่าบ่ได้จัดรองเท้า อันไปงานดุลแล้วปกตินุชจะจัดไว้นะคะแต่ว่าตั้งแต่ไลฟ์สดกลุ่มปิดก็ ส่วนมากอันเพิ่นจะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนแม่ปอเพิ่นสิดูแลบอสนะคะ
ที่จริงนี่คู่สีนี่นะคุณ
โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยว จะได้คู่ใดแน่เดี๋ยวนูไทยให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะเกือบบอส เอาสามคู่นี้นะคะเพราะเมื่อกี้นุชโทรหาแม่ปอเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งอ่ะ เพิ่นแต่งไว้ในอันอัน อันนี้ก็ล่ะในกระเป๋าลายแล้วอ่ะสั้น ก็โอเคนะคะแล้วก็จะได้ไปประมาณสามคู่อีกนะคะโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยจ้า ค่ะพี่น้องหลังจากไปหารองเท้าให้บอสขึ้นมาแล้วนะคะอันจะเอาไปไว้ทั้งรถแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะว่า แต่ละงานแต่กี้นะบอกอ่านุ่นก็สิเป็นคนเตรียมของเตรียมอิหยังให้บอสเบิดเลยนะคะนะคะแต่ว่าบ่ได้ออกงานโดนพี่น้องเมื่อคืนก็ไปหาชุดกับบอสคือคือเห็นนั่นล่ะก็ไปหาชุดแล้วก็เมื่อคืนพากันลืมหาเกิบบ่ได้บ่ได้คิดพ้อเกิบ นุ่นก็เลยพอดีเห็นเมื่อคืนพ้อว่าเออเมื่อคืนหาแต่ชุดนี้ว่าก็เลยประมาณว่านี่ก็เลยได้ลงไปหารองเท้าให้บอสนำนะคะก็สักแม่นลืมนะคะก็พอดีโทรหาแม่ปอนำมาหันเนาะเพราะว่าเผื่อเพิ่นสิได้ใช้ประมาณจะคู่อย่างเงี้ยสิแม่ค่ะก็ได้เรียบร้อยมาแล้วนะคะก็สามสี่คู่นะคะอีกคู่หนึ่งก็อยู่ในกระเป๋าหลากเมื่อคืนนี้ที่นุ่นหลากไปนะคะก็โอเคนะคะก็คลิปนี้อาจจะบ่ได้มีหัวม่วนเปิดก็ถือว่าเอาเอาคลิปนี้เป็นทั้งเปิดและปิดก็แล้วกันนะคะเพราะเมื่อคืนนุ่นบ่ได้เปิดคลิปไว้นะเพราะว่า พอดีเดี๋ยวลงไปก็บอลเลยพอดีเดี๋ยวทายเลยก็เลยบ่ได้มีโอกาสได้เปิดคลิปนะคะ ก็โอเคนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นออกงานวันแรกนะคะคืออยู่ที่สารคามนะวันที่สิบวันนี้วันที่สิบนะคะ สิบธันวาก็ออกงานที่ อ่าตำบลขามเรียงนะคะอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานงานแหล่งแห่งมันแหละพี่น้องเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครยังไม่ซื้อตั๋วก็รีบซื้อนะจ้า เพราะว่ามือแรกนี่ก็มีเป็นบอลพิสไลผ่านกลุ่มปิดนะคะ ก็เป็นไลฟ์ผ่านกลุ่มปิดนะคะก็ฝากซื้อนะคะผู้ใดอยากเบิ่งมือแรกนะเพราะถ้าใครได้ดูตอนเย็นวันนี้นะคะ ก็ถือว่าได้ดูสามวันเลยนะคะ รอบนี้ก็จะเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะก็ฝากซื้อกันนะคะ แล้วก็ไม่อ่านุกสีอาคลิปนี้เลยนะคะ ก็ก่อนทำการการแสดงอยู่แล้วก็สิตาคลิปแล้วก็สิฟ้าวลงเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็โอเคขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย